สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสมาชิกเลขฮานอยทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามคำขอของแม่แม่ FC เด้อค่ะเด้อ บางท่านแม่ FC อยากฟังหนูน้อยเว้าในคลิป เพราะว่าแอดมินหนูน้อยอธิบาย แล้วก็ได้รู้ทางเลขเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยมาตามคำขอของแม่แม่ FC เด้อค่ะเด้อ สำหรับหวยฮานอย แอดมินหนูน้อยวางในกลุ่ม VIP เด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นกะเข้าไปอยู่นำแอดมินหนูน้อยหลายท่าน คลิปนี้หนูน้อยสิเอาลงทางช่อง YouTube กับเอาลงทางกลุ่ม VIP ท่านใดที่เข้าห้อง VIP แล้ว สมัครเข้ามาในคลิปนี้ ก่อนสิเข้ามาก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนเด้อท่านผู้ชม บัดทีนี้ถ้าแม่แม่ FC ท่านใดที่เข้ามาได้แล้ว บ่อยากเสียหลายทาง แม่ FC ออกห้องกลุ่ม VIP ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เข้ามารับฟังนำแอดมินหนูน้อยทางช่อง YouTube ได้เลย เพราะว่าต่อไปนี้หนูน้อยก็สิมาอัดฮานอยให้เป็นคลิปวิดีโอเฉพาะสมาชิกเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ เป็นคลิปที่ว่าท่านใดที่สมัครสมาชิกเท่านั้นจั่งสิเข้ามาเบิ่งได้ เป็นระบบ YouTube เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่อยากเบิ่งหนูน้อยทางช่อง YouTube บ่มีเวลาเบิ่งคลิปเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วบ่มีเวลาเบิ่งคลิป เข้าไปอยู่ในห้องกลุ่ม VIP ได้เลยเด้อค่ะเด้อ คือกันทั้งสองหม่องท่านผู้ชม เฮ็ดให้คือกันทั้งสองหม่อง สำหรับหน้าตาในห้องกลุ่ม VIP หวยฮานอยเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดคือกันเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้หลุดท่านผู้ชม ฮานอยแอดมินหนูน้อยถ้าหลุดแล้วพ่อแม่พี่น้อง อย่าลงทุนเด้อค่ะเด้อ หลุดแล้วให้หยุด รอเลขกลับเข้ามาก่อน ค่อยลงทุนเด้อท่านผู้ชม สำหรับฮานอยมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอเวลา 8 นาทีคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮ็ดคลิปลงทางช่อง YouTube มันต้องเว้าครบ 8 นาทีขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เมื่อวานนี้สามตัวแตก เด่นวิ่งรูดเจาะไปที่เด่น 2 รูด 2 นะคะเนาะ เมื่อวานนี้เลขหนูน้อยมาคู่เดียวหางเดียวสามตัวแตกท่านผู้ชม สำหรับสามตัว แอดมินหนูน้อยบ่ได้เน้นเจาะให้เด้อค่ะเด้อ ให้เต็มชุดคือเก่าท่านผู้ชม สามตัวมันเจาะยาก หนูน้อยเจาะให้สองตัว เก้าคู่เด้อท่านผู้ชม ลดต้นทุนได้อยู่เด้ หนูน้อยสิเจาะให้เก้าคู่แบบนี้ ท่านใดบ่ไว้ใจบ่เชื่อใจแอดมินหนูน้อยก็ 15 คู่วินเลยท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนใหญ่มันมาเก้าคู่ที่หนูน้อยเจาะให้เด้อค่ะเด้อ ส่วนใหญ่เลยท่านผู้ชม เลขวินวางให้คือเก่าแบบนี้ละท่านผู้ชม เจาะเด่นประจำวันให้ด้วย แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่พ่อแม่ FC ติดตามแอดมินหนูน้อยไปทางห้องกลุ่ม VIP หรือว่าจะทางช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาในห้อง VIP ท่านผู้ชม โปรโมทลาวพัฒนาคือเก่าท่านผู้ชม สำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามานะคะเนาะ ที่สมัครเข้ามา แอดมินหนูน้อยเฮ็ดให้แบบนี้ละท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เจาะแตก ลาวพัฒนาหนูน้อยเจาะแตกห้างวดแล้วเด้อท่านผู้ชม รูดหนึ่ง สายวิ่งสายรูด เจาะแตก ชุดนี้คือลาวพัฒนาในห้อง VIP แล้วกะในคลิปเฉพาะสมาชิกเด้อท่านผู้ชม เดือนละ 100 บาท สมัครสมาชิกก็เดือนละ 100 บาท เข้ากลุ่ม VIP ก็เดือนละ 100 บาท คุ้มอยู่เด้อท่านผู้ชม คุ้มอยู่นะคะ แต่ฮานอยนี่ก็คุ้มแล้วเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม หวยฮานอย สำหรับหวยฮานอยแอดมินหนูน้อยเน้นสามรอบเด้อท่านผู้ชม เน้นพิเศษปกติและ VIP รอบกาชาดแทงได้เด้อท่านผู้ชม หวยหุ้นต่างๆ แทงได้หมดเลย แต่ว่าแอดมินหนูน้อยเน้นสามรอบ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุด รอบดึกคือลาว VIP เข้าดีเด้อท่านผู้ชม ลาว VIP รอบนั้นเข้าดี พ่อแม่พี่น้องเอาไปเทียบเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับฮานอยเน้นสามรอบท่านผู้ชม พิเศษปกติและ VIP กาชาด ถ้าแนวทางหนูน้อยเข้ารอบกาชาด สมมุติว่ามื้อวานนี้เข้ารอบกาชาด แต่ว่ามื้อวานบ่เข้าเด้อค่ะเด้อ สมมุติมื้อวานนี้เข้ารอบกาชาด มื้อนี้แทงได้ ถ้ากาชาดยังบ่ทันเข้า พ่อแม่พี่น้องอย่าเอาไปลงทุนเด้ ฮานอยตารางนี้ เบิ่งบ่ยากดอกท่านผู้ชม ถ้าเลขเข้าแล้วจั่งตามเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมคือกัน ถ้าเลขเข้าแล้วลุยเลยท่านผู้ชม 9 วัน 10 วัน แต่ว่าถ้าหลุดแล้วให้หยุดจนกว่าเลขจะกลับมาเดินเด้อท่านผู้ชม อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเข้าใจเนาะค่ะเนาะ หวยฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 10 มื้อนี้ลุยเลยท่านผู้ชม 10/6/68 มื้อนี้ฮานอยแอดมินหนูน้อยลุยเลยเด้อค่ะเด้อ ได้แล้วคือหยุดนะคะ เลขวิน เลขวินงวดนี้ได้เด่น 907 812 เด่น 9 กับ 0 เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชม บ่ได้เฮ็ดคลิปฮานอยเกือบครึ่งเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ หลงท่านผู้ชม หลงคำเว้า เด่น 9 กับ 0 วิ่งรูด วิ่งรูด 9 กับ 0 มาทอกันนะท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะวิ่งรูด 9 เด้อท่านผู้ชม เป็นมื้อวันพระ น่าสิมี 9 นะท่านผู้ชม แล้วกะ 9 มันเด่น มันเด่นมาใส่เด่นประจำวันพร้อมท่านผู้ชม 9 กับ 0 เด่นมาแค่สองโตเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มาชนกับเลขเด่นหนูน้อยพร้อม เด่น 9 กับ 0 9 กับ 0 วิ่งรูดได้เลยนะคะ แล่นรูดทอๆ กันเลยเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฟันรูด 9 วิ่ง 9 รูด 9 เด้อค่ะเด้อ ต่อมาตัวเจาะท่านผู้ชม เจาะเก้าคู่ แอดมินหนูน้อยเจาะให้เก้าคู่เด้อท่านผู้ชม สำหรับเฉพาะสมาชิก ส่วนใหญ่เข้าที่เก้าคู่เด้อท่านผู้ชม ลดต้นทุนได้มากเลยนะคะ ถ้าเฮาเล่นรอบละ 5 บาท รอบละ 5 บาท เก้าคู่ รอบละ 180 บาท ถ้าถืกกำไรเยอะมากเด้อค่ะเด้อ จับคู่มี 97 98 92 90 07 08 02 01 และ 82 กลุ่ม VIP เฉพาะสมาชิก สิเป็นเจาะให้ส่ำนี้เด้อท่านผู้ชม ถ้าเป็นใบเขียวก็ 15 คู่วินเต็มเลย มักแบบใดเลือกเอาแบบนั้นเด้อท่านผู้ชม เลขวิน 90 78 12 เด่นเน้นเจาะวิ่ง 9 รูด 9 นะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ 97 98 92 07 90 และ 08 สองคู่วัดใจ 08 และ 98 นะคะ เน้น 3 ฮานอยเด้อท่านผู้ชม ได้แล้วคือหยุด พิเศษปกติและ VIP พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาชุดสามตัว สามตัว เมื่อวานนี้สามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่แทงสามตัว หยิบจับไว้นำเด้อค่ะเด้อ ถ้าแนวทางหนูน้อยมันแตกสามตัวแบบนั้น มื้อต่อมามันก็อยากจะแตกสามตัวเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ย้ำเด้อท่านผู้ชม ได้แล้วคือหยุดนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ